มันจะตึงๆหน่อยนะครับผมถ้าใช้คันนี้นะครับผม เนื่องด้วยเวทของเขานะครับผม ค่อนข้างจะโหดจริงๆนะครับผมโหดโหดสุดเลยก็ว่าได้นะครับผม นะครับผม เวทสาย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ปอนด์นะครับผม เวทเหยื่อโอ้นะครับผม สามร้อยถึงหกร้อย กรัมเลยนะครับผมแต่ตัวนี้ผมสั่งมาสองเวทนะครับผม นะครับก็คือเวทสองร้อยถึงสี่ร้อยด้วยนะครับผมเวทเหยื่อนะครับผม เวทสายนะครับผมเวทสายที่สั่งมาด้วยก็คือ สี่สิบถึงแปดสิบ ปอนด์ด้วย ก็คือจะสั่งมาสองเวทนะครับผม สี่สิบ แปดสิบ ปอนด์แล้วก็ ห้าสิบขีดร้อยเลยนะครับผม คันไพโอเนีย Yellowfin Tuna นะครับผม เอาเข้ามาแล้วนะครับผมราคาค่อนข้างจะไม่แพงประหยัดโคตรๆกันไปเลยนะครับผม นะครับคุ้มจริงๆ เหมาะสำหรับงานบึกงานตกปลาทะเลงานกระเบนงานหลายๆอย่างได้ทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวนี้มีเฉพาะคัน bait นะครับผมตัวนี้จะมีเฉพาะคัน bait นะครับผม blank เป็นกราไฟต์ X คอร์สนะครับผมอย่างเหนียวนะครับผมโคตรเหนียวเลยนะครับผม นะครับโคตรเหนียวเลยนะครับตัวนี้นะครับยางเป็นไฮโบลอนนะครับผมยางเป็นไฮโบลอน นะครับตัวนี้ด้ามจับเป็นยางไฮโบลอนอย่างดีเลยเหมือนกันนะครับผม นะครับไม่ต้องกลัวพังนะครับผมตูดแฉกแน่นอนต้องเป็นตูดแฉกเผื่อลงทะเลนะครับผมเผื่อลงทะเลได้เลยนะครับผม นะครับเผื่อลงทะเล นะครับราคาในตะกร้านะครับผมเห็นแล้วจะตะลึงแน่ๆเลยนะครับผม นะครับไกด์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 เป็น zirconium นะครับผมวงในไกด์นะครับผม เป็น zirconium oxide ring นะครับลื่นสุดๆนะครับผมลื่นสุดๆโค้งเป็นสแตนเลสกันสนิมอยู่แล้วนะครับผม ตัวนี้ผลิตมาแต่คัน bait นะครับผมผลิตมาแต่คัน bait อย่างเดียวเลย นะครับผม ค่อนข้างจะสวยจริงๆนะครับผมเหมือนเดิมเลย นะครับแล้วก็แข็งโคตรๆอยู่แล้วนะครับผม เป็นคันสองท่อนต่อโคนนะครับผมคันสองท่อนต่อโคนพกพาได้ง่ายนะครับผมเหมาะสำหรับลูกค้าที่มีรถเก๋งนะครับผมที่จะต้องใช้พื้นที่นะครับผมไม่สามารถใช้คันแบบ หกฟุตได้นะครับผมหกฟุตแบบท่อนเดียวได้นะครับลืมบอกไปตัวนี้ก็หกฟุตเหมือนกัน นะครับแต่เป็นถอดโคนสามารถถอดออกได้เลยนะครับผม นะครับผม ถ้าไปใส่รถเก๋งหกฟุตนี่จบเลยนะครับผมเอาไปยากมากเลยนะครับผมเอาไปยากจริงๆนะครับปิกอัพนี่ยังแย่แย่ครับไปยังพอได้แต่ก็ยากหน่อยนะครับแต่ตัวตัวเนี้ย สั้นจริงๆนะครับผมเวลาเก็บแล้วนะครับผม ก็สินค้าอยู่ในตะกร้าเหมือนเดิมนะครับผมสินค้าเข้ามาใหม่กันประมาณสามล็อต สาม สามรุ่นนะครับผมมีทั้งคันเซิร์ฟคันอะไรต่างๆนะครับผมคันแม่โขงเข้ามาแล้วนะครับของของไพโอเนียนะครับผม โอเคครับผมครับสวัสดีครับ